หนาวเนาะ ก็ต้องมีฟืนไว้ ได้เท่านี้แหละ โอ้
นึกว่าจะตั้งเล่นๆไปสักงานนะ
ตอนเช้าอากาศดีมากหมอกลงเนอะมาสเตอร์ ใช่มีควาย หาขั้นบันได อันนี้ประมาณเจ็ดโมง จะไปไหนคะ
วันนี้จะไป
เดินป่า
เดินป่า
พอก่อน วันนี้แหละ
สำรวจธรรมชาติเก็บสมุนไพร
อ่า กินข้าวป่ากัน มันนานไปค่ะ ให้มันเป็นเส้นติดๆกันหน่อยค่ะ อ่ารุ่งเรืองก๋วยจั๊บเจ๊ติ๋มนะจ๊ะที่แม่จอกนะอร่อยมาก ใช่ค่ะสองคนยังไม่มา นี่จำได้ อีก อ่า โอ้โหได้เหงื่อไหมเป็นไงคะ
เหนื่อยมากค่ะ
โมโนตื่นกี่โมง
หนูตื่นหกโมงค่ะเมื่อเช้า
นี่เรามาเดินท่ามกลางหมอกใช่ไหม
ใช่ค่ะเมื่อเมื่อวานหนูมาแล้วหนาวมากค่ะเมื่อเช้า
เป็นไงหนาวหนาวมากเลยไหมนี่ เหงื่อเหงื่อไหล อ่า มันคือสมุนไพรไหม ถือไว้ถือไว้ อ่า คือยา มด มันคือมดดำค่ะคุณพี่ ดูสิน่าสนใจนะนี่ ได้ ปักไอ้นี่ป่าอะไรนะผักป่าแคป่า รออร่อยปะ
ขมครับ
อ่าเอาขมเท่าบ้านเราไหม ขมไม่เท่า
และก็
แล้ว
เราจะไปด้วยกันเราจะไป ด้วยกันและเราจะพาไปเลย
เสียงเบาเนาะ เสียงแรเบาอ่ะ เย้ เย้ อ่ะเดินต่อเดินต่อ เสียงแรเบาเนาะ อันนี้คลิปนะอันนี้คลิป เราอุตส่าห์เดินมาข้างหน้าสุดเพื่อได้คลิปปะเนี่ย อ่ะไม่ใช่โกโกวา <laughs> อะไรโกโกวา มาดงกล้วยไข่แล้วนะ นี่ไงกล้วยไข่นั่น ได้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 อยู่ฉันชอบมุกนี้ อ่ามันหนักใช่ไหม จะเริ่มแบ่งปันแล้วใช่ไหม อย่าเลยเขามีเจ้าของ มีเจ้าของครับ แม่หลวงพามาแวะเซเว่นจ้า ตี มันทำคอนเทนต์ เนี่ย
หาอะไรให้มันเล่นให้มัน
อ่าแม่หลวงพามาแวะเซเว่น
เออ อันนี้มีนวัตกรรม
เออ
อ่ะถือลงมาก็แบกไม่ต้อง
กล้องกล้องกล้อง เอาเจ้ากี่ลูก มามาใครจะเอา อุ้ย ทิ้ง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  วิดีโอนะ เอาเลย เป็นไงบ้างทำอะไรบ้างตอนนี้อยู่ที่ไหนยังไง โอ้โหเหนื่อยไหม อ่าสามสี่ โอ้ เอามือจับออกมาแต่ว่าต้องให้เด็กมาช่วย ใช่ค่ะถ้าไม่จับมันก็ไม่ออกมา ไหน นี่ไงการหากุจีจะต้องเป็นขี้สดๆค่ะบเดอร์ ขี้ มามามา วิดีโอวิดีโอ โอโมโชเฟอร์ เดินค่ะมาเลยมาเลย อีกอีกไกลอีกไกลมาเลยค่ะ สวยมากสวยมาก ใครสามารถไปก่อนได้ไปรอรับเพื่อนฝั่งโน้น แทนไปได้ไหม รอไปรับเพื่อนฝั่งโน้นอ่ะ เสร็จแล้วเดินไปเลยไป ถอดใครใส่ถุงเท้ารองเท้าเออ จับจับจับช่วยกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้จับเหยียบเหยียบเหยียบ ขึ้นมาข้างบน อ่ะเสร็จแล้วไปตรงโน้นเลยเดินไปรอไปเลยไปเลย ไหนไหน เอามารวมดูซิเยอะไหม ใบนี้ก็กินได้ใช่ไหมอ่ะถือไว้ เออฝากแม่นะ ไหนริมลำธารเลยไหม โอเคหนึ่งสองสาม มองกล้องนะ กินข้าวป่ากันค่ะ กินข้าวป่ากันทุกคนเงียบเลย กินอย่างมี ความหิว อันนี้กินข้าวริมลำธาร ริมลำธารค่ะ ออโต้มา ทั้งหมดเลยค่ะ ทูอินวันค่ะ โอเค เข้าป่า ป่าเข้าป่า ป่าเข้าป่า ดูสิ จับเลยค่ะ นี่
ไอ้วุฒิ มันลูกดินมันโลหนึ่งมั้งเนี่ยอยู่ในนี้นี่ เนี่ย
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย โอเค ไป ต่อต่อไป เอา โอเค รูตุน รูตุน
รูตูนเขาดักตูน
นี่เป็น แดงแดง รูตุน รูตุน เรียนสูงประสบการณ์สูง สามสิบขึ้นไป ยาอะไรคะนี่
ยาแก้เจ็บเนื้อ
เจ็บเนื้อเจ็บตัว นี่เหมาะเลยนี่ ใช่เลย
ใบใบ
กินยังไงคะ
ทุบให้ละเอียด ใส่แล้วมันก็เป็น
อ๋อ ใบสดๆ ล้างให้สะอาด ทุบใส่แผลสด แล้วถ้าปวดเมื่อยต้องทำยังไงคะ ต้องไปต้มไหมคะ อ๋อ ล้างให้สะอาดต้ม ต้มจากใบเขียวให้แบบ
แต่ต้มแต่ราก
ต้มทั้งหมดได้ไหมคะ หรือว่าต้มแต่ราก ได้หมดเลย
แต่ว่าปัจจุบัน เขาไม่เชื่อยาสมุนไพรแล้ว
อืม
แต่เราก็อายุหกสิบกว่าแล้วไม่เคยเป็น
อืม
ว่าเราใช้
อืม ดมยากันเลยอย่าพวกเรา แก้เมื่อย นี่ไง เราก็เมื่อยกันอยู่เนี่ย เอาไปต้มไหม ลองไหม ตอนเย็นเนี่ย
เบาๆนะอย่าไปกินเยอะนะ
ม่วง เอาบทมาซื้อ ไปเถอะ ใช่ค่ะ ก็หาทางขึ้น ตัวใหญ่มาก